คนที่คุณคิดอยู่ในหัวตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ไม่รู้แหละว่าเขาคนนั้นคือใครมาดู นะคะ คนที่คุณถามถึงนะคะ เขาคนนี้เป็นใครสักคนนะคะ ที่มีความแบบใจดีสายเปย์ <laughs> เป็นคนใจดีสายเปย์ Six of Pentacles เป็นคนที่เคยสนใจคุณแต่คุณไม่สนใจค่ะ The Star นะคะหมอบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบ ชอบคุณ หรือว่าเป็นคนที่หวังดีกับคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกดีกับคุณมากๆนะ เหมือนเขามีความหวังระดับหนึ่งเลยอะคุณเขามีความหวัง กับคุณ แล้วเขาก็พยายามอย่างมากนะคะ เขาพยายามกับคุณอย่างมากๆเลย ใครล่ะเฮ้ นอกจากเขาพยายามกับคุณแล้วอะ มันบอกไม่ถูกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แอบชอบคุณ หรือถ้าเขาอยู่ในความสัมพันธ์ เขาก็เป็นคนที่มีความแบบผูกพันกับคุณอย่างมากๆ เขาเลยแบบทุ่มเท เขาเลยแบบทำขนาดเนี้ย นะคะ มาดูว่าตอนเนี้ย ถ้าเป็นคนที่คุณนึกถึงอ่ะ ขอให้เป็นคนที่คุณนึกถึงแล้วกัน ใครก็ตามนะคะ มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง โอ้โห ชัดเจนมากเลยว่า เขามีความรู้สึกที่มั่นคงกับคุณค่ะ บางคนก็แบบว่ามีความมิตเมนต์กันแล้วนะคะ พูดอะไรก็อยากจะทำให้แบบได้ดังที่พูดไว้ มีความอยากจะโชว์ให้เห็นนะคะ ว่าเขามั่นคงกับคุณขนาดไหน เขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากแบบว่าทำความรู้จักกับคุณ ถ้าสมมติคุณยังไม่ได้รู้จักเขาดีพอ แต่ถ้าคุณเป็นแฟนกันแล้ว เขาโชว์ความมั่นคงให้คุณเห็น นะคะ Will act for Punish Five of Pentacle อ่ะ หลายคนนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนมีความ sorry อะไรบางอย่าง sorry guilty หรือว่า มีความสงสารบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อาจจะสงสารคุณหรือเปล่า พลังงานของคนคนนี้นะคะ คือเขาชอบคุณ เขาแบบเอ็นดูคุณ รู้สึกดีกับคุณตั้งแต่แรกเห็น แล้วมีความเมตตา มีความสงสารคุณ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ย ก่อนที่คุณจะคบกันนะ เขาจะแอบชอบคุณก่อนแหละ หมอรู้สึก แล้วก็แอบเช็ค แอบส่องประวัติคุณด้วย แต่ถ้าคุณคบกันแล้วนะคะ คนคนนี้ ต้องบอกว่ามีความแบบ มุ่งมั่นกับคุณมากๆนะคะ แล้วก็มีความแอบรู้สึกว่าตัวของเขาเองเนี่ย จะไกลเกินเอื้อมหรือเปล่าประมาณนี้ แต่เขาก็ส่องคุณนะคะ เขาส่องคุณ มาดูว่า ในใจของเขาอะ ที่จริงแล้วนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็นยังไง ในใจของเขานะคะ โอ้ The Empress นะคะ ในใจของเขา เขาอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เหมือนเขาแบบให้เกียรติคุณนะ เขาให้เกียรติคุณ คือเหมือนเป็น queen เลยอะเหมือนคุณเป็น The Empress เลยอะเขาอยากจะทำทุกอย่างให้คุณมีความสุขนะคะ เห็นคุณค่าของคุณดูสิ เห็นคุณค่าของคุณ เขาจะไม่แสดงอาการที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึกว่าตกใจ หรือ เหมือนเขาจะมั่นคงรอคอยคุณอยู่ตรงนั้นนะคะ พยายามที่จะเป็นอย่างนั้นเพื่อคุณนะ มีความเป็นแบบว่าสงบสุขุมนะคะ แล้วก็รอคอยวันนั้นให้มาถึง เขารักคุณนะคะ ความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าคุณเป็น destiny เป็นคู่ของเขาค่ะ เป็นคนที่เขารอคอย นี่คือความในใจของเขานะคะ แล้วเขาอยากที่จะแบบบอกหรือไม่บอกอะแต่ความรู้สึกของเขาอะที่มีถึงคุณคือคุณคือคนที่เขารอคอย คุณคือแบบ คนที่ใช่สำหรับฉัน เธอจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ถ้าเธอเข้ามาในความสัมพันธ์ ฉันจะทำทุกอย่างที่เธอแบบมีความสุข happy นะ อะไรอย่างเงี้ย คุณคือคนที่เขารอคอยค่ะ อุ้ยเลิศแท้ ขอให้โชคดีนะคะ love love ค่ะ